สวัสดีครับ Siamsport เจาะประเด็นวันนี้เจอกับเราสองคนผมบิ๊กจ๊าสาธิตกฤกุลคุณโยตินารีการเลิศเหมือนเดิมนะครับวันนี้เรื่องที่เราจะคุยเป็นมหกรรมกีฬาต้องใช้คำว่ามหกรรมกีฬาระดับโลกได้เลยนะครับ
ครับ
World Games ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่านี่คือเกมการแข่งขันกีฬาของโลกเลยทีเดียว World Games จะ ทำการแข่งขันกันไม่กี่วันนี้แล้วคุณโยธิน
ทราบไหมถามจริงคุณสาธิตก่อนหน้านี้ว่ามันจะมีการแข่งขันกัน
แบบไม่ได้ตามอะแบบ
เนอะ
พอที่แบบรู้แต่รู้รายละเอียดน้อยมากต้องยอมรับว่าอย่างนั้นจริง
แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะมีข่าวน้อยมากในเรื่องของการเตรียมทัพนักกีฬาไทยเราที่จะต้องไปแข่งขัน
ใช่ใช่ ผมว่าแฟนกีฬาเนี่ยตอนนี้เห็นหน้าเราสองคนเนี่ยบอก World Games
เฮ้ยเวิลด์เกมคืออะไรวะ
หลายคนงงว่าเฮ้ย World Games มีแข่งที่ไหนเมื่อไหร่
กีฬาชิงแชมป์โลกเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือมหกรรมกีฬานะครับที่เขาเรียกว่าเป็นน้องๆโอลิมปิกแล้วกัน
อืม อ่า อ่าฮะ
นะแต่ว่าไอ้เรื่องรายละเอียดต่างๆของรายการนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงเนี่ยนะครับเราไปทำความรู้จักพร้อมๆกันเลยดีกว่านะเพราะว่าเราจะมีคนที่เป็นผู้รู้แล้วก็เป็นผู้ที่ดูแลเกี่ยวกับทัพนักกีฬาไทยในการไปแข่งขันในคราวนี้ด้วย
ครับ อืม ครับ
นะ
จะได้รู้รายละเอียดว่า World Games เนี่ยมันมีรายละเอียดไงนักกีฬาไทยเข้าร่วมแข่งขันมากน้อยแค่ไหน
มีความหวังแค่ไหน
ตั้งเป้าหมายไว้อย่างไรบ้างนะครับ
ซึ่งตรงเนี้ยนะครับเดี๋ยวเราจะต่อสาย
คนที่ แบบ พอดีคุณโยธินและทีมงานเราก็พยายามจะติดต่อว่าจะคุยกับใครเพื่อให้ได้ข้อมูลให้ได้ อาจจะเรียกว่ามากที่สุดหรือครบถ้วน ที่สุดเกี่ยวกับความพร้อมของนักกีฬาไทยเราในการเข้าแข่งขันกีฬา World Games ในครั้งนี้ 4 ปีมีครั้งเหมือนโอลิมปิกเลยนะครับสำหรับ
ครับ
World Games เนี่ย
อืม
ท่านนั้นก็คือคุณยุทธยาจีนหีดผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากีฬาเป็นเลิศการกีฬาแห่งประเทศไทยเดี๋ยวจะเป็นคนที่จะต้องไปอยู่กับนักกีฬาที่
ไปฟังกัน
ในเมืองและประเทศที่แข่งขันโดยตรง
ครับเอาเป็นว่าดูเทปนี้จบเชียร์นักกีฬาไทยต่อได้เลยนะครับเพราะเทปนี้เนี่ยก็มาในวันที่นักกีฬาไทยก็เริ่มแข่งกันพอดีด้วย
โอเคเอาละครับแล้วตอนนี้ผอ.ยุทธยาจีนหีดผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากีฬาเป็นเลิศการกีฬาประเทศไทยอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสวัสดีครับผอ.ครับ
ครับสวัสดีครับผมครับ
ผมพิจารสาธิตนะครับแล้วเดี๋ยวคุณโยธินเราสองคนนะครับก็จะคุยกับผอ.เรื่องที่เราจะคุยแน่นอนครับคือเรื่องของ World Games 2025 ที่เมือง Chengdu สาธารณรัฐประชาชนจีนผมบอกตามตรงว่าเชื่อไหมครับว่าประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งแฟนกีฬาชาวไทยเราอาจจะยังไม่รู้เลยด้วยว่ามันใกล้จะถึงวันแข่งขันเข้ามาทุกขณะแล้วเพราะฉะนั้นคำถามแรกที่อยากจะคุยกับผอ.ให้ผอ.ช่วยบอกต่อแฟนกีฬาชาวไทยเราคือ World Games เนี่ยมันคือกีฬาที่ยิ่งใหญ่ระดับไหนแต่จริงๆชื่อมันคือระดับโลกอยู่แล้วนะครับและมีการแข่งขัน
ครับ
อย่างไรบ้างนักกีฬาของไทยเราครั้งนี้เข้าร่วมการแข่งขันมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างไรบ้างครับ
คือกีฬาเวิลด์เกมเนี่ยเป็นอันนี้เป็นการแข่งขันครั้งที่12แล้วนะครับ
ครั้งที่ 12
ครับ
มีจะเริ่มการไอพิธีเปิดวันที่7ที่จะถึงนี้เองนะครับแล้วก็จะปิดวันที่17
ครับ ครับครับ
อืม
ครับ
ในเดือนสิงหาคมนะครับ
ครับ
เป็นการแข่งขันระดับนานาชาติสำหรับชนิดกีฬาที่ไม่ได้อยู่ในกีฬาโอลิมปิกครับ
คือทุกชนิดที่จัดแข่งใน
จัดขึ้นทุกปี
World Games เนี่ยกีฬาทุกชนิดเนี่ยจะไม่ได้มีแข่งขันในโอลิมปิกเกมส์อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับชนิดกีฬาที่ไม่ได้อยู่ในโอลิมปิกเกมแต่จัดขึ้นทุก 4 ปีเช่นเดียวกับกีฬาโอลิมปิกนะครับ
อ่าฮะ อืมอืม ครับอ่าฮะ
อืม
โดยมีวัตถุประสงค์เนี่ยเพื่อส่งเสริมกีฬาที่ไม่อยู่และความนิยมเท่าเทียมกับกีฬาโอลิมปิก
อื
เพื่อให้มาดูแลในการแข่งขันเนี่ย
ม
ยูยิสูมวยไทยเรือพายบางชนิดไอ้ที่มัน
อืมอืม
อืม
เป็นอย่างเช่นแคนูสลาลมพายอะไรเงี้ยเป็นเรื่องของกีฬาที่มัน
ครับ
เราไม่ค่อยรู้จัก แต่อยาก
อืม
อ่า
ในอนาคตจะเข้าไปอยู่ในโอลิมปิกในข้างหน้าเนี่ย
ครับ
ก็อันนี้แหละเป็นเวิลด์เกม
ใครรับรองครับ
ที่ได้รับการดูแลสนับสนุนจาก IOC เช่นเดียวกันครับ
ก็เลย
อ๋อ
อันนี้ครับ
คณะกรรมการโอลิมปิกสากลก็ดูแลพวกนี้อยู่ด้วย ก็เป็นการเปิดโอกาสให้หลายๆชนิดกีฬาที่ยังไม่มีโอกาสแข่งขันบรรจุไว้ในโอลิมปิกก็ได้แข่งขันกันใน
ใช่ครับใช่ครับ
World Games แต่ก็แน่นอนว่าอย่างที่ผอ.ได้บอกนะครับว่าเริ่มต้นแข่งขันมาเนี่ยนี่เป็นครั้งที่ 12 ใช่ไหมครับเท่าที่ผมทราบ
อืม
ใช่ครับ
คือตั้งแต่ปี 1981 ก็คือ4 กว่า 40 กว่าปีมาแล้วนะครับแข่ง
ครับ
ใช่ใช่ครับ
4 ปีครั้งเหมือนกับโอลิมปิกเกมส์และเท่าที่เห็นก็คือแข่ง1ปีหลังจากจบจากโอลิมปิกเกมส์ก็มาแข่งขันนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับ
มีทั้งหมดกี่ชนิดกีฬาแล้วชิงชัยกันกี่เหรียญทองครับ
ที่เวิลด์เกมครั้งที่ 12 ที่ประเทศจีนเนี่ยครับ Chengdu นะครับประเทศไทยเนี่ยมีการแข่งเราจะส่งเข้า
ครับ
13 ชนิดกีฬานะครับอย่างเช่นบิลเลียด
ครับ
ครับ
บิลเลียด
แล้วก็มีเรือพาย
ครับ
อ่าฮะ
ยิมนาสติก
อ่า
มีคิกบ็อกซิ่ง
คิกบ็อกซิ่งครับ
มวยไทย
มวยไทย
อือฮึ
เวกบอร์ดครับ
wakeboard นะครับ water ski and wakeboard
ครับแล้วก็ยูยิสูครับ
ยูยิตสู
แล้วก็เปตองครับ
เปตองอันนี้นี่ถือว่ามีความหวัง
อือฮึ
ครับ
แล้วก็มีพวก roller sport นะครับ
มีโรลเลอร์สปอร์ตครับโอเค extreme
floorball แล้วก็พวกเรือเร็วดำน้ำอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
เรือเร็วดำน้ำครับครับครับ
ครับ
ใช่โอ้โห
ผมครับ
อ่าผอครับผมถามเพิ่มเติมเพื่อที่จะไม่ให้แฟนกีฬาสับสนนิดหนึ่งนะครับ
ซึ่ง อ่า
ครับ
อย่างที่ผอบอกเนี่ยว่าจะไม่มีกีฬาที่แข่งในโอลิมปิกเลยที่แข่งขันใน
ครับ
World Games
ครับครับ
แต่ยกตัวอย่างอย่างยิมนาสติกเนี่ยนี่ก็เป็นหนึ่งในชนิดกีฬาที่ก็จะมีแข่งในโอลิมปิกมาอยู่แล้วแต่ใน
อืม
World Games ก็ยังมีอยู่นั่นหมายถึงว่าอาจจะมีบางชนิดกีฬาที่มีแข่งในโอลิมปิกแล้วก็มีแข่งใน World Games ด้วย
แต่ว่าเป็นประ
ใช่ครับแต่ว่ามันเป็นไปอีก
อืม
เภท
ประเภทหนึ่งครับอีกประเภทหนึ่ง
เป็นคนละประเภทกัน ประเภทที่แข่งก็จะไม่ซ้ำกับในโอลิมปิก
ครับ
ครับผมครับ
ครับผม
เมื่อก่อนเนี่ยในเรื่องของการส่งเข้าร่วมการแข่งขันโดยตัวสมาคมเป็นผู้เข้าส่งการแข่งขันนะครับ
อือหือ อ่า
อืม
เมื่อก่อนนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ย
อ่าฮะ แต่ละสมาคมส่งเองอ่าฮะ
ใช่ครับส่งเองไปแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็เขามีการ
ครับครับ
IOC เนี่ยไปให้แต่ละชาติเนี่ย
อืม
ทำการกีฬาโอลิมปิกเนี่ย เป็นผู้ส่งเข้าร่วมการแข่งขัน
อ่า
ในนามของประเทศนั้นๆก็เริ่มเข้ามาเหมือนคล้ายๆโอลิมปิกแล้ว
อ่าฮะ ให้มันเหมือนโอลิมปิกเลยคือว่าโอลิมปิกคณะกรรมการโอลิมปิกของแต่ละประเทศเนี่ยก็จะต้องดูแลรับผิดชอบโดยตรงเป็นผู้ส่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
โดยตรงอ่าฮะ
ใช่ครับ
ครับ
ครับ
ก็มีการ qualify ของ
มี qualify ก่อนเหมือนกัน
แต่ละชนิดกีฬาของเขาอย่างเช่นมวยไทยเนี่ยไป qualify ได้รุ่นนี้ประเทศไทยเนี่ยก็ได้2คนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื ม
ก็ไปส่งเข้าร่วมการแข่งขันครับ
ครับ
โหนี่ขนาดมวยไทยแล้วนักมวยไทยไป
ครับ
qualify เราได้แค่สองรุ่นเองเหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โห
ก็สหพันธ์เขาก็จะกำหนดว่าประเทศที่เป็นต้นสังกัดอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะบอกว่าคุณส่งได้ไม่เกิน2รุ่นก็จะไป qualify รุ่นไหนก็แล้ว
อ๋อคือที่เราได้สองรุ่นเพราะว่าเขาจำกัดให้เราได้ไม่เกินสองรุ่น
เรา เพราะเราเป็นต้น
อ่า
ใช่ครับในตัว
ตำรับ
อ่าอ่า
สหพันธ์ที่กำหนดไว้ในแต่เรื่องแต่ละเรื่องแต่เรื่อง
อ่า ครับ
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 ว่าเดี๋ยวว่าทำไม200ประเทศแล้วแข่ง10 วันจะไหวไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าฮะ
อืมอืมอืม
ก็จะมีคำถามพวกนี้ก็อันเนี้ยก็สิ่งที่เราต้องมา
คือ
concern ให้
อ่า
ท่านผู้ชมและผู้ฟังก็ รับทราบกันครับผมครับ
ครับคือสรุปว่าแต่ละชนิดกีฬาก็คือว่าเขาก็จะมีโควต้าว่ากีฬาชนิดนี้ประเภทนี้แต่ละชาติจะได้เข้าแข่งขันกี่คนหรือว่ากี่ชาติเท่านั้นเองก็คล้ายๆ
อ่า
ใช่ครับใช่ครับ
โอลิมปิกคือต้องมีการ qualify ก่อน
ครับ
มีรอบคัดเลือกมาก่อนครับ
ครับผมครับ
นี่ของเรานี่
อืม
ครับผม
ก็คือส่ง13ชนิดกีฬาใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
นักกีฬาที่เราส่งไปทั้งหมดเนี่ยมีกี่คน
นักกีฬาที่เราส่งไปตอนนี้ทั้งหมดนะครับมีทั้งหมด53คนครับ
53 คนนะครับ
ครับผม
นะครับเราพูดถึงการเตรียมการของนักกีฬาเพราะว่าผอ.เองเนี่ยก็จะต้องเป็นผู้ที่คอยดูแลเรื่องของความพร้อมในการฝึกซ้อมของพวกนักกีฬาด้วยความพร้อมของนักกีฬาไทยเนี่ยนะครับผอ.ก่อนที่จะเดินทางไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ความพร้อมของนักกีฬาไทยอันนี้ก็ต้องบอกว่าเราได้คัดเลือกมาและ qualify มาสักพักแล้ว
อืม
แล้วก็เราให้มีการเก็บตัวกับทุกสมาคม
ครับ
ไประยะหนึ่งแล้วครับแต่ว่าความมั่นใจต่างๆของนักกีฬาทั้งหมด13ชนิดกีฬาก็มีความมั่นใจพอสมควรพอได้ดำเนินการเก็บตัวเนี่ยนักกีฬาก็สร้างความมั่นใจจนบอกว่ามีความหวังเหรียญของแต่ละ
ครับ
อืม
ชนิดกีฬาก็เกิดขึ้นแล้วล่ะครับทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนักกีฬาก็ให้ความหวังไว้กับประเทศไทยว่าเราจะต้องทำถึง6เหรียญทอง
อือหือ
6เหรียญทองซึ่งถือว่ามากสุด
แล้ว ใช่ครับ
อืม
มากสุดครับในประวัติ
ในทุกๆครั้งที่เราส่งมา
ในทุกๆครั้งที่เราส่งมา
อ่า
อันที่สองเนี่ยเหรียญเงินก็บอกแล้วว่า16เหรียญเงินครับ
ครับ 6เหรียญทอง16เหรียญเงิน
แล้วก็ 5เหรียญทองแดง
ที่ตั้งเป้าไว้ ห้าเหรียญทองแดง
5เหรียญทองแดง
ที่
อ๋อ
ครับ
เราโฟกัสที่เหรียญเงินเยอะเลยนะครับ
สรุปแล้วเป็น27เหรียญเลยนะไปจาก
อ่าฮะอ่าฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
53 คนเนี่ย 27เหรียญที่
ครับอืม
นี่คือความหวัง
27 คนที่จะได้เหรียญ
ที่ตั้งเป้าหมายไว้ครับ
พอเรา ที่เราตั้งความหวังไว้แล้วเรามีการฝึกซ้อมมีการคัดตัวมาต่างๆนานาเนี่ยก็
ครับ
สร้างความหวังให้กับประเทศไทยก็
อืม
ที่เขาบอกกล่าวกับการกีฬาประเทศไทยว่าเขาจะไปทำให้ได้ใน ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ อย่างเช่นวันที่8เนี่ยก็มีมวยไทยแล้ว1รุ่นนะฮะก็จริงๆแล้วความหวัง6เหรียญ
อืม
ประกอบด้วย1บิลเลียด1เหรียญทองครับ
ครับ อ่าบิลเลียดก็คืออาจจะเป็นสนุกเกอร์ไงครับอ่า
อืม ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
ครับอันที่ 2ก็เรือพายครับ1เหรียญทองครับ
นะฮะ อ่า อ่าเรือพาย
ครับ
แล้วก็มวยไทย
อ่าฮะ
2เหรียญทองครับ
เอาหมดเลยนะเอาหมดเลยนะ
เราหวังทั้งสองทองเลยอ่า
โอเคเป็นสี่
ส่ง 2 รุ่นหวัง2รุ่นเลยครับ
หวานสอง
ครับ
อันนี้อันที่3ยูยิสูครับหวัง 2เหรียญทองเช่นเดียวกันครับ
รุ่นเลย อ่า ครบหกแล้วนะ
อันนี้คือหกทองที่เราตั้งเป้าหมายไว้นะครับอืม
อ่า เปตองนะครับผอ
เบตองเขาหวังไว้1เงินเนี่ยครับแต่ว่า
อืม
เขาก็มีเรื่องของปัญหาเรื่องระหว่างสหพันธ์กับสมาคมก็มีเรื่องการปัญหาอยู่นิดหน่อย
อ๋
ก็
อืม
อ
การหวังไปถึงเหรียญทองเนี่ยเขาก็หวังไว้เหมือนกันแต่ว่าบอกว่าเอาอย่างสูงสุดก็คือเหรียญเงิน ที่เขาเคยได้อยู่แล้วครับเขาบอกหนึ่งเลยหวังไว้1เหรียญเงิน
อืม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 
อ๋อโอเค
อืมคือเปตองเนี่ยเราอาจจะเรียกว่าเป็นระดับแชมป์โลกมาแล้วด้วยเหมือนกันแต่มัน
ครับ
ใช่
ก็ไม่ใช่ง่ายๆเพราะว่าชาติอื่นๆก็มีหลายชาติที่เก่งเหมือนกัน
ครับ ก็อย่างเช่นฝรั่งเศส
ใช่นะฮะครับ
ก็ เช่นเดียวกันเป็นต้นตำรับของที่นี่ครับ
อืมอืม
ของเบตองประเทศไทยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ก็น่าจะประสบความสำเร็จได้ครับผมครับ
ครับ อ่า
ครับ
ก็สรุปแล้วก็คือเราหวังไป6เหรียญทองเนี่ยนะครับเป็นอย่างน้อยแต่อาจจะมีมากกว่านั้น ในการประเมินของการกีฬาแห่งประเทศไทยคิดว่ามีโอกาสที่จะมากกว่านั้นไหมครับกับเหรียญทอง
ครับ
ครับ
ก็ถามว่าวันนี้ในเรื่องของกระบวนการฝึกซ้อมและการเก็บตัวสมรรถภาพต่างๆก็เราหวังไว้ว่าได้มากกว่าปีที่แล้วนักกีฬาที่เดินทางก็ยังไม่มีปัญหาใดๆ
ครับ อืม
ในเรื่องของการเดินทางนะครับ
คือไป Chengdu ไปจีนก็ยังไม่ไกลเท่าไหร่ก็ยังอยู่ในเอเชียเราด้วยเหมือนกัน
มี
ใช้เวลาประมาณสัก5ชั่วโมง6ชั่วโมงประมาณนี้ครับ
นะครับ ครับ อ่าฮะ
มีบางส่วนเดินทางไปแล้วไงครับณตอนนี้นะครับ
ครับอ่าฮะ
ครับ
แล้วเรื่องของการเตรียมการที่จีนล่ะครับในการไปคราวนี้เนี่ยคิดว่ามันจะมีปัญหาอะไรบ้างไหมครับสำหรับทัพนักกีฬาไทย
การเดินทางไปร่วมที่จีนจะถามว่ามีปัญหาใดบ้างก็ในเรื่องของภาวะอากาศที่ประเทศจีนก็มีโอกาสยังมีความร้อนอยู่พอสมควรนะครับในเรื่องของจริงๆแล้วอากาศเนี่ยไม่ได้ร้อนกว่าประเทศไทยแล้วแต่ว่า
อืมอืมอืม
อืม
ครับ
วันนี้เนี่ยอากาศอาจจะ อบอ้าวกว่าประเทศไทยอากาศจะไม่เหมือนประเทศไทยโดยปกติ
อ่า อ่า
อืม
ก็การกีฬาแห่งประเทศไทยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับพอบอกว่าอากาศร้อนมีโน่นมีนี่ในเรื่องภาวะของนักกีฬาที่จะทำให้เกิดนักกีฬามีประสิทธิภาพมากขึ้นเราได้ตั้งไทยเฮาส์ที่เอาไปเรื่องของการบริการด้านวิทยาศาสตร์ด้านกีฬา การรักษาการบำบัดการโภชนาการคลายกล้ามเนื้ออะไรต่างๆฟื้นฟู
อืม
ที่อยู่ในแคปซูลที่สภาพร่างกายให้มีปกติมากยิ่งขึ้นนะครับก็เราเอานักวิทยาศาสตร์ของการกีฬาเนี่ยที่ได้มาตรฐานที่เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยก็เอาไปที่นู่นด้วยไปตั้งศูนย์เป็นไทยเฮาส์ครับ
อืม อ๋อ
ครับ
วันต่อวันด้วยครับ
หมายความว่านำเอาเครื่องมือไปด้วยไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อเอาเครื่องมือเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เกมกีฬาอ๋
เอาไปให้บริการครับ ก็นักกีฬาทั้งหมดครับไปดูแลนักกีฬาที่มีส่วนที่ในเรื่องของการฟื้นฟูในการรักษาในกรณี
อืม
อืมอืมอืม
ที่มีการแข่งขันแล้วมีการบาดเจ็บช้ำอะไรเงี้ย
ครับ
จริงๆแล้วถามว่าที่นู่นเขามีไหมก็มีครับ
มี
อ่า
อ่า
มีแต่เราต้องได้รับความดูแลจากไอ้นักวิทยาศาสตร์ของเราที่ให้มีความคุ้นเคยที่เราดูแลที่นี่อยู่แล้วแล้วก็ไปดูต่อเนื่องกันในเรื่องของการสภาพจิตใจต่างๆเลยนะครับทั้งหมดครับผม
ครับ แล้ว แล้วไทยเฮาส์เนี่ยรวมไปถึงอาหารด้วยเปล่าครับ
ตอนนี้เราไม่ได้จัดไออาหารด้วยครับเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของในนักกีฬาที่เยอะๆมากเนี่ยเราก็ไปจัดอาหารให้เหมือนกับ
ครับ
อ่า
ตอนซีเกมที่
ใช่ใช่
อ่าอ่าฮะ
เราก็จะประสาน CP ไป เราประสานหน่วยงานต่างๆเข้าไปบางทีก็เข้าใจนะครับในเรื่องของนักกีฬาไปอยู่ต่างแดนอาจจะมีเรื่องเราเคยกิน
อ่าอ่า อ่า อืม
ส้มตำเราเคยกินโน่นนี่นี่อะไรเงี้ยแต่พอ
อืม ครับ
อือฮึ
นักกีฬาน้อยๆเรารู้สึกว่า เราก็จะบริการสิ่งที่นักกีฬาต้องการด้วยตามสภาพนะครับอันนี้บอกตามสภาพหมายถึงว่า
อ่าฮะ
สิ่งที่เราไปบริการให้เนี่ยคือเขาบาดเจ็บเราก็ต้องมาหาเราได้เลยเรามีรถไปรับส่งเพื่อที่จะจาก หมู่บ้านนักกีฬามาที่ไทยเฮาส์มาดูแลบำบัดแล้วก็ส่ง
อืมอืม
คลายผ่อนคลายกล้ามเนื้อให้นักกีฬาใน หลังจากการแข่งขันแล้วไปแข่งขันในรอบต่อไปอะไรเงี้ยเราจะทำถึงขั้นนี้ครับผมครับ
อ๋อแต่ส่วนอาหารเนี่ยที่มันไม่มีเนี่ยเพราะว่าหนึ่งคนน้อยแล้วสอง
อืม คนน้อย
คนน้อยครับ
ก็คือมันเป็นอาหารจีนด้วยซึ่งมันก็
ใช่ครับ
อ่าฮะ
สามารถก็สามารถทานได้อะ
ก็ใช่อาทานนะ
ก็ทา
ใช่ไหมฮะ
คือเราก็มีที่พักมันมีอาหารอะไรให้ทานอยู่แล้วเพียงแต่ว่าไม่ได้เป็นไทยเฮาส์ของเราโดยตรงเท่านั้นเองใช่
เออ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ไหมครับอ่าฮะอ่าฮะ
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
ครับผม
อ่ะก็ถือว่าที่นั่นเนี่ยก็มีแค่เรื่องของอากาศร้อนนะที่น่าเป็นห่วง
ครับ อ่าอ่า ครับผอครับผมถามนิดหนึ่งอย่างผอเนี่ยไปเนี่ยในต้องมีตำแหน่งอะไรไหมครับผมเปรียบเทียบอย่างโอลิมปิกเกมส์เนี่ยหรือแม้แต่เอเชียนเกมส์เกมจะมีคำว่าหัวหน้าคณะนักกีฬาซึ่งปกติเนี่ยรายการเหล่านั้นเนี่ยเป็นพี่ธนาชัยประสิทธิ์อย่างครั้งเนี้ยต้องมีตำแหน่งหัวหน้าคณะนักกีฬาที่ไปด้วยไหมครับ
อืม ครับ
มีทั้งหมดเลยครับมีทุกเหมือนทุกประการนะครับหัวหน้านักกีฬาโดยรศ.ศาสตราจารย์ดร.ชาญชัย
อืม
สุขสุวรรณนะครับที่
ครับ
อืมอืม
เป็นผู้แทนของบอร์ดการกีฬาด้วยเป็นในฐานะหัวหน้านักกีฬาด้วยที่เข้าไปร่วม
อ่า จะไปในฐานะหัวหน้าคณะนักกีฬาครับผมอ่าเข้าใจครับ
ครับผมครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของโอลิมปิกที่ได้รับการแต่งตั้งไปอยู่ประมาณ
ครับ
4-5 คนทีมแพทย์ที่เอามาจากการกีฬาบวกกับทีมโอลิมปิกที่เข้าไปร่วมการแข่งขันก็อันนี้ก็ไปด้วยครับส่วนที่เรามาไปตั้งไทยเฮาส์ก็อีกส่วนหนึ่งที่จะทำให้นักกีฬาเนี่ย รับความช่วยเหลือโดยไม่ทั่วถึงแล้วเราจะทำให้ทั่วถึงอีกระยะหนึ่งครับ
คือ
ครับผม
อย่างตัวผอเองก็ต้องไปอยู่กับคณะนักกีฬาไทยเราตั้งแต่ต้นจนจบ ตลอด
ครับใช่ครับใช่ครับ
ทัวร์นาเมนต์เลยเหมือนกันนะครับ
ครับ
อ่าฮะอืม
ในส่วนความพร้อมของเจ้าภาพเนี่ยเราต้องทราบกันดีอยู่แล้วว่าจีนเนี่ยนะครับเรื่องทำอะไรเล็กๆเนี่ยทำไม่เป็นแน่
ครับ อืม
นะครับและยิ่งนี่รายการนี้เป็นรายการระดับโลกและได้เป็นเจ้าภาพด้วยตอนนี้เนี่ยมีการเขาเรียกว่ารับทราบข่าวความพร้อมของการเป็นเจ้าภาพของจีนมากน้อยแค่ไหนครับผอ.ครับ
ครั้งนี้เป็นเจ้าภาพ
คือการเตรียมความพร้อมเนี่ยจริงๆแล้วก็เตรียมเหมือนคล้ายซีเกมที่บ้านเรานะครับในเรื่องของการแต่ละจุดแต่ละจุดในเรื่องของหนึ่งการคนที่จะเข้ามาตั้งแต่สนามบิน
อืม ครับ
ลงสนามบินแล้วจะไปช่องอะไรในขบวนการของเปิดช่องให้เข้าเหมือนกับเป็นช่องของ
อืม
เป็น Fast Track เลย
World Game
World Games
อืม
ว่า Fast Track
โดยตรงครับ
World Game โดยตรง
ครับ
อืม
แล้วก็มีอาสาสมัครมาต้อนรับปกติเลยครับ
อืม
เขาก็บอกจะมีแล้วเขาก็บอกว่าให้มีการ
อืม
confirm แต่ละทางอีเมลของตนเองในการดีจีตเข้าไปนะครับ
อืม
แล้วก็จะมีพวกนี้ครับในเรื่องของการดำเนินการว่าบุคคลนี้มาใน
อืม
World Game นั้นนะครับ ลงมาวันไหน
อืมอืม
มี ID card แล้วก็ให้ ID card อย่างไรแล้วเข้าไป fast track เป็นยังไงแล้ว
อืม
มีรถขึ้นยังไงก็อันเนี้ยก็เขาเตรียมความพร้อมพอสมควรครับในเรื่องของเป็นเกมปกติที่เป็นเหมือนกับโอลิมปิกเกมครับ
อ่าอ่าอ่า
ก็คล้ายๆกัน
แต่ก็ ครับเพราะว่าจีนเขาจัดระดับโอลิมปิกมาแล้วล่ะ
ไม่ใกล้แตกต่างกัน
<laughs> เขาแบบ
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้น
แต่
รวมถึงทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆในกีฬาทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นการจัดอันนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับจีนผมย้อนกลับไปในเรื่องเกี่ยวกับ
ใช่
การตั้งเป้าเหรียญรางวัลนิดหนึ่งอย่างที่ผอ.ได้บอกนะครับครั้งนี้เราตั้งเป้าถือว่าสูงกว่าครั้งที่แล้วครั้งนี้เรา6ทอง16เงิน5ทองแดงอย่างที่ผอ.บอกนะครับ
อืม
ผมย้อนกลับไปดูเมื่อ3ปีที่แล้วคือ3ปีที่แล้วเนี่ยแข่งที่สหรัฐอเมริกา
ครับ
อืม
จริงๆเนี่ยมันจะต้องปี 2021 แต่ก็เหมือนโอลิมปิกที่เลื่อนจาก 2020 มาแข่ง 2021 World Games ก็เลยเลื่อนจาก 2021 มาแข่ง 2022 เมื่อ 3 ปีที่แล้ว
ครับ
ครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้
ครับ
4 ทอง 3 เงินกับ 2 ทองแดง นั่นหมายถึงว่าครั้งนี้เราตั้งเป้าหมายไว้สูงกว่าครั้งที่แล้วนะครับคำถามที่จะถาม <laughs> ก็คือว่าเรื่องของเงินอัดฉีดครับไม่ทราบว่าครั้งที่แล้วเนี่ยนักกีฬาที่ได้รางวัลจาก World Games เหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดงเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนและครั้งนี้จะมีการประกาศอัดฉีดไว้แล้วหรือเปล่าจากภาครัฐว่าจะได้เท่าไหร่อะไรยังไง
ตัวรางวัลเป็นไปตามระเบียบกองทุนนะครับในเรื่องของการดำเนินการมีแน่นอนครับเพราะเป็นการแข่งขันระดับ
ครับ อืม
World
อ่าฮะ
ก็จะเป็นชิงแชมป์โลกเนี่ยก็อย่างน้อยหนึ่งในถ้าเป็น
อืม
single sport เนี่ยก็ประมาณ1 ล้านบาท
1 ล้าน
อ่า
ครับ
บาท
ฮะอ่าฮะ
ครับ
มันอาจจะไม่ได้สูงเท่ากับโอลิมปิกแต่ว่ามันก็
ไม่
ใช่ใช่ครับ
เหมือนกับการชิง
น่าจะขนาดนั้น
ใช่ครับ
แชมป์โลก
ใช่ใช่
มันเหมือนการชิงแชมป์
เพราะมัน
แต่มันมีคำว่า
โลกอ่ะ
เพราะ
World Games นะครับ
World ใช่ครับ
อ๋อโอเคก็รัฐบาลพร้อมจ่ายอยู่แล้วขอให้มาเหอะเหรียญทองอ่ะยิ่งมาเยอะก็เย็น
อือฮึ อ่าอ่า ก็เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับตัวนักกีฬาด้วยนะครับซึ่งจะว่ามันก็เป็นเรื่องปกติที่ต้องมีนะครับ
ใช่ ครับ
อ่าฮะ
ครับผม
ตอนนี้นี่ผมถามอีกเป็นคำถามสุดท้ายแล้วกันนะครับว่า
ครับได้ครับ
ณตอนนี้เนี่ยนะครับมีอะไรที่จะฝากถึงแฟนกีฬาชาวไทยแล้วกันนะครับเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยเวิลด์เกมสำหรับคนไทยเนี่ยเงียบเงียบ
อ่า
บางคนยังไม่รู้เลยว่าเฮ้ยมีด้วยเหรอมันแข่งกันยังไงมันแข่งกันแบบไหนเนี่ยนะครับพอมีอะไรจะฝากไหมครับในฐานะตัวแทนของทัพนักกีฬาไทยที่จะเดินทางไปในครั้งนี้
ให้ผอเป็นผู้ช่วยประชาสัมพันธ์เลยผู้ช่วยประชาสัมพันธ์งานนี้ให้กับนักกีฬาไทยเราว่า
เป็นตัวแทน เออ
ให้แฟนกีฬาจะสามารถที่จะติดตามเป็นกำลังใจอะไรได้ยังไงบ้างครับ
ก็ฝากผู้ชมและก็ผู้เชียร์ที่เราติดตามเรื่องของกีฬาที่เป็นหัวใจสำคัญของเราที่สร้างความยิ่งใหญ่ให้กับประเทศชาติไม่น้อยกว่าในกีฬาโอลิมปิกนะครับ
ครับ
ก็อันนี้เนี่ยก็จะฝากว่า ช่วยเชียร์นักกีฬาของไทยทั้ง 13 ชนิดกีฬา
อืม
แม้เขาจะได้เหรียญหรือไม่ได้เหรียญเนี่ยก็เป็นความหวังที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยอยู่แล้วครับเป็นส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ
ส่วนที่สองเป็นเรื่องของการดำเนินการที่ เขามีความตั้งใจ ที่จะทำเพื่อประเทศชาติ ที่ให้มามีกลับมามีชื่อเสียงอย่างมากนะครับเป็นไปด้วยความพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับจะบอกกล่าวว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งในกีฬาในระดับเวิลด์เช่นเดียวกันครับจึง
อืม
อ่า
ขอให้ผู้ชมและผู้เชียร์และผู้ฟังทั้งหลายช่วยให้กำลังใจแก่นักกีฬาด้วยนะครับก็ฝาก
ครับ
ทั้งทุกท่านด้วยครับก็ช่วยกระจายข่าวว่ามีการแข่งขัน
ครับ อืม
มีนักกีฬาที่มีความสามารถ
อ่า
ระดับโลกเนี่ยเข้าไปแข่งขันด้วย จึงขอให้ทุกคนได้ชมได้เชียร์ด้วยครับ
ครับ ไอ้ที่สำคัญนะมันเป็น
ครับ
ครับ
กีฬาหลายๆประเภทที่คนไทยไม่ค่อยรู้จักก็มี
ใช่ใช่
ก็ได้ดูกีฬาแปลกๆ
ครับ
ได้มีโอกาสตรงนั้นด้วยอ่าฮะ
ที่คนไทยไม่ได้รู้จักแล้วคนไทยแข่งด้วย
ใช่ครับอ่าฮะก็
เออไอ้อย่างเงี้ย
ยังไงผมเชื่อว่าแฟนกีฬาชาวไทยเราก็ร่วมกันเป็นกำลังใจให้อยู่แล้วแล้วสื่อเนี่ยหลายๆสื่อเนี่ยนะครับเดี๋ยวช่วงที่นักกีฬาไทยเราทำการแข่งขันก็คงจะช่วยกัน
ใช่ครับ
ครับ
เรียกว่ารายงานข่าวแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาไทยยังไงร่วมเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาไทยของเราใน World Games ครั้งนี้ด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
ครับขอเรื่องของการดำเนินการตัวนำโชคของไอ้ที่จะบอกว่าตัวนำโชคที่เวลาขึ้นในเรื่องของการ
อ่า
ประชาสัมพันธ์
อ่าฮะอ่าฮะ
มาสคอตของเขาเนี่ยในการแข่งขันเวิลด์เกมเนี่ย
มาสคอตเขานะครับอ่าฮะ
มาจากแพนด้ายักษ์นะครับ
อ๋อ Chengdu มันเป็นเมืองแพนด้าไง
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ของหมี
ใช่ครับ
อ่า
แพนด้า
อ่าฮะ
ก็ถ้าเห็นว่าเป็นสัญลักษณ์อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของเวิลด์เกม
อ่า
อ
ครั
๋
อ่า
บผมครับ
อคือเห็นตัวแพนด้าปุ๊บเนี่ย World Games แน่นอนเลยเป็นมาสคอต
อ่า
แล้ว
อ่าฮะ
ใช่ครับเป็นมาสคอตครับ
ครับ
อ้าวผมถามอีกนิดหนึ่งครับ
ได้ครับ ครับ
พอจะทราบรายละเอียดไหมว่าพิธีเปิดพิธีปิดการแข่งขันนี่เขาจะเอาแพนด้าเข้ามาร่วมด้วยป่ะถามดูเฉย
น่าจะเป็นตัวมัสคอตของเขาอะครับ
อืม
ๆเอาแค่มัดก่อนนะ
ก็เหมือนกับกีฬา
ยังไงต้องมีอะยังไงต้องมีรูปนะ
ยังไงก็ต้องมีมัสคอตเข้ามาเดินมา
อ่าอ่าฮะ
อะไรต่างๆของประชาสัมพันธ์ของประเทศเขาในการตัดต่อเดี๋ยวมีการถ่ายทอดทาง
ครับ อืม
ทางทีวีต่างๆก็อาจจะมีทางออนไลน์อะไรต่างๆเนี่ยก็
ครับ
ครับ
ลองค้นดูครับได้ครับ
อ่าฮะ
โอเคครับในช่วงนี้
อ่ะเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาไทยเราในหัวเกมครั้งนี้เป็นกำลังใจให้กับผอ.ด้วยนะครับในการที่จะต้องไป ตามช่วยเหลือดูแลนักกีฬาไทยเราในรายการนี้ทั้งหมดนะครับแล้วเดี๋ยวมีโอกาสเรา
ได้ครับ
อาจจะแบบพอจบการแข่งขันเนี่ยเรามาคุยกันดูทีว่า
อาจจะมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่ง
บทสรุปที่ออกมามันเป็นไปตามที่เราตั้งเป้าหมายไว้ไหมนะครับ
น่าพอใจไหม
ได้ครับได้ครับ
ครับขอบคุณผอ.
ครับ
ขอบคุณครับ
มากครับขอให้ประสบความสำเร็จในการไปร่วมการแข่งขันครั้งนี้สำหรับนักกีฬาไทยเรานะครับขอบคุณมากครับ
ครับครับ ครับผมครับสวัสดีครับท่านครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับท่าน
ครับผอ.ยุทธยาจีนหีดนะครับผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากีฬาเป็นเลิศการกีฬาประเทศไทย
อ่า
ตั้งเป้าหมายไว้สูงกว่าครั้งที่แล้วนะ
ครับเอาเป็นว่าอย่างนี้นะตอนนี้นี่ก็คือเรามาสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับจากที่ผอ.ได้พูดก็คือก็มีทั้งหมด35ชนิดกีฬา
ครับ อ่าฮะ
นะครับก็มีชิงกัน253เหรียญทองนะครับโดยนะครับไทยเราเนี่ย ส่ง13ชนิดกีฬานะครับ
จาก 52คน
ก็คือผ่าน qualify ไปเนี่ย 13ชนิดกีฬามีบิลเลียดเรือพาย
ใช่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 
ยิมนาสติก คิกบ็อกซิ่งเรือเร็วดำน้ำมวยไทย
อ่าฮะ อือฮึ อือฮึอือฮึ
water ski and wakeboard roller sport floorball นะครับกีฬาทางอากาศยูยิสูแล้วก็เปตอง
อ่าฮะ ครับ
อันนี้ก็คือเอามาให้ฟังกันว่ามันมีประเภทไหนบ้างเผื่อจะได้เลือกเชียร์ถูกไง
ครับหลายๆหลายๆคนบอกเฮ้ยบางกีฬาเนี่ยเราก็เก่งนะเราน่าจะคว้าเหรียญทองได้แต่ก็ต้องไม่ลืมว่านี่คือ
ว่า
World Games
ใช
100 กว่าประเทศอย่างเป็นทางการที่เขาระบุเนี่ย118
่
ประเทศทั่วโลกเนี่ยมันไม่ใช่ได้ง่ายๆมันก็เหมือนโอลิมปิกอ่ะ
นักกีฬาเขาบอกว่าประมาณ 5,000 คน
ใช่ใช่
ที่เข้าร่วมการแข่งขัน
เขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ3ไม่เกิน 4,000 คนไปไปมาๆเนี่ยแต่ละชาติส่งเข้าร่วมเยอะมากขึ้นร่วม
ใช่ดิ ครับ
5,000 คนเลยทีเดียว
ร่วมเชียร์ร่วมเป็นกำลังใจ 7-17 สิงหาคมนี้นะครับที่เมือง Chengdu ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนมหกรรมกีฬาเวิลด์เกม 2025 นะครับ
ครับอ่ะและเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะหมายถึงว่ารายการของเรานะครับSiamsport เจาะประเด็นจะเป็นเรื่องของกีฬาอะไรและจะคุยกับใครเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับวันนี้เราสองคนแล้วก็ทีมงานลาไปเลยสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ